กิจกรรมความเพียรไหว้ครู68 วันที่ 11 กุมภาพันธ์ ครั้งที่ 39 ตอนที่ 2 บทที่ 8 สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ ทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโข ปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาเยยันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโข ปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิอิทัง ทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโข ปานีทังทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจันป หาตันปันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโข ปานีทังทุกขาสมุทัยโย อริยสัจจังปาหินันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิอิทัง ทุกขานิโรโธอริยสัจติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโขปานีทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังกันติกาอาพันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโขปานีทังทุกขานิโรโธอริยสัจจัง สันติกันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิอิทัง ทุกขานิโรธาคมีนีปฏิปทาอริยสัจติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโข ปานิทังทุกขานิโรธาคมีนีปฏิปทาอริยสัจจันเพวันตันติเม ภิกขเวปุพเพ อานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโขปานิทังทุกขานิโรธาคมีนีปฏิปทาอริยสัจจันภาวันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัม เมสุจักขุงอุทปฏิญาณาอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิยาวากีวันตเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทังทวสการังยะถาภูตังญาณทัสสนังนาวิสุวิสุทังโหสิเวเนวะตวหังภิกขเวสัทเทวะเกโลเกสมาเกสพมเกสนาธามนาภานิยาอาชยาสัตเววามนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัญญาสิง ยโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุจะอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวสการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทังอโหสิอาทาถังภิกขเวสเทวเกโลเกตมเกตธรรมะเกตตมานิยากาปชายะสเทมานุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัจจยาสิง ญาณัญจปนะเมสัตนังอุทปฏิอาอุป ปาเมวิมุตติอามันติมายาตินันทิธานิปุนันภโวติอิธรรมโวจะภควตาภควาอันตมานาปัจจวัคคียาภิกขุอวันโตภาสิตังอภินันทุอมิสยาปนะเวยากนาวัติกามเนอายสโมโกทัญญันสาวิยตังวิตะมะลังธรรมจักขุงอุทปฏิยากิจิงสมุทัยมังสัพพลังนิโรธนติ ภวติเตจะภควตา มาภควเตสุมาตเวตตัสสานุนาเวตุงเอตัมภควตาปราณติยังอิติปัตเนภคติยานุสารังธรรมจักกังอวติตังอตาติตาสัมมาเสพุทธาเรนาเทวะนามาเนวะปมุนาเทโสติกุมปนังเทวนังตตุวาจตุมาราธิกาเทวะตตนุนาเวสุงจตุมาราธิกานังเทวนังตตุวาตาวาติสาเทวะตนุนาเวสุงเทวะติดานังเทวนังตตุวายามาเทวะตนุนาเวสุงยามานาเทวนังตตุวาตุติตาเทวะตนุนาเวสุงตุติตานังเทวนังตตุวา นิมาลตีเทวาตนุนาเวสุงนิมาลตาติเทวาตตุวาปรามิติตวติเทวาตนุนาเวสุงปรามิติตตาตนุนาเทตตวาพรหมนิยาเทวาตตนุนาเวสุงเอตัมภควตาปราณติยังติอิสิปตา เอภิกขเยอนุตตรังธัมมจักกังภวติตังอปวัตติยังสมาเนนะวาพาเมวาเทวานะ วาเรเนวะปมุเนวาเรเนเตวาโลกันมิเตอาเทนะเลนะเตนะอุตเตนะยาวะบัมมโลกาตตาอภุสันกันจิจยัญจารตาตติโลกาเตตุ สังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอภารโนจะโอลาอุปาโสปาตุละโหสีอีกัมมะเวเทวนังเทวนุภาวังอัตโกภควตาอุทานังอุทาเนสิยสิงวะโตโคทัญโยยยันติตวาโตโคทัญโยติหังอายสโมโคทัญญันตะอายาโคทัญโยเตตวานังอโหสีติ